อยากได้กระดูกสัตว์นั้น อยากได้หนังสัตว์นั้นๆ จะเอามากิน จะเอามาแขวนรอบๆคอ หรือใช้เป็นประโยชน์ตนใดๆก็ตาม เพราะชอบในอะไรส่วนใดอย่างไรก็เถอะ ลงต้องทำบาปถึงขั้นฆ่าสัตว์นั้น เพราะความโลภในจิต หรือเพราะความอยากได้อะไรๆส่วนหนึ่งจากสัตว์นั้นๆ คนผู้มีธรรมขั้นโอตตัปปะในจิตแท้นั้น ก็จะไม่ทำจริงๆ ถ้าจะแลกกับการเบียดเบียนถึงขนาดต้องฆ่าผู้อื่น และที่สุด แม้จะฆ่าเขามากินเพื่อให้ชีวิตตัวรอด หรือยิ่งจะฆ่าสัตว์เล่นๆ เพราะความสนุกมือสนุกใจอย่างไร ก็จะไม่ทำเป็นอันขาด เนื่องจากการฆ่าสัตว์ชนิดหลังที่กล่าวถึงข้างบนนี้ เป็นการฆ่าสัตว์โดยโมหะมูลจิตอย่างตื้นเขิน ไม่เดียงสาเต็มที คือฆ่าเพราะความโง่ ความมืดบอด ความไม่รู้บาป รู้กรรมเอาเสียจริงๆ ไม่เข้าใจเอาเสียเลยว่าชีวิตนั้นคือความรัก ความหวงสูงยอดสุดยอดของสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงของเจ้าของชีวิต คนผู้เต็มไปด้วยโมหะนี้จะไม่ประสีประสากับคำว่าชีวิตเอาเสียจริงๆ คงไม่เคยนึกเทียบเลยว่าถ้าใครเขามาฆ่าเอาชีวิตของตัวบ้าง ตัวจะมีความรู้สึกอย่างไร ไม่รู้ไม่เข้าใจทุจริต ข้อเบียดเบียนผู้อื่น วิหิงสาขั้นสาหัสสาการร้ายกาจถึงขั้นพรากชีพ แยกภพดับขันธ์จนกายแตกตายนั้น มันเป็นการทารุณโหดร้ายสุดยอดแห่งความเบียดเบียนแล้ว คนผู้เต็มไปด้วยโมหะมูลจิตเยี่ยงนี้ จึงคือผู้ไม่มีทั้งหิริ ไม่มีทั้งโอตตัปปะ และไม่มีความรู้ปัญญา แม้แต่ความชั่วอกุศลธรรม ความต่ำ ความบาปแค่ขั้นการฆ่าสัตว์ก็ยังเห็นไม่ได้ เข้าใจไม่ออกว่ามันเป็นสิ่งอันผู้ได้ชื่อว่ามนุษย์ หรือผู้ประเสริฐกว่าสัตว์โลกชนิดใดๆแล้ว พึงละเว้นให้สำคัญ พึงไม่กระทำอย่างพยายามยิ่ง คนผู้เป็นเช่นนี้จึงจะปฏิบัติธรรมของศาสนาพุทธอย่างไม่ได้เลยแม้เพียงข้อเดียว เพราะบทบัญญัติการประพฤติธรรมของพระบรมศาสดาแห่งพุทธศาสนานั้น ข้อต้นข้อแรกเลยก็คือ จงเว้นการฆ่าสัตว์ให้ได้จริงๆนั่นเอง หน้า 316 คนที่จิตหยาบถึงขั้นไม่รู้บาป ไม่รู้โทษของการเบียดเบียนขั้นรุนแรงโหดร้าย ถึงขนาดหัดล้างโค่นฆ่าชีวิตของผู้อื่น ก็ยังไม่เห็นในบาป ก็ไม่มีทางที่จะเห็นในบาปในภัยขั้นเบียดเบียนผู้อื่น เพียงแย่งชิง ฉกลัก หรือเอาของของคนอื่นมาเป็นของตัวอย่างแน่ๆ เพราะการเบียดเบียนแค่ขั้นเอาของของผู้อื่นมาเป็นของตัวนั้น มันยังไม่ถึงขั้นฆ่าชีวิตกันลงไป มันเพียงเบียดเบียนน้ำใจกันเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นการเบียดเบียนที่ละเอียดเบาบางยิ่งกว่า ดังนั้นเขาก็ยังอาจทำกรรมดังนี้ได้อย่างแท้ๆหรือการเบียดเบียนไปแอบได้เสียในเมียในผัวของผู้อื่นซึ่งก็เป็นการเบียดเบียนน้ำใจเท่านั้นยังไม่ถึงขนาดฆ่าแกงโหดร้ายทารุณอะไรกันด้วยซ้ำมันก็ยิ่งจะไม่เข้าใจ ไม่เกิดปัญญาญาณรู้ในรอบเข้าใจในสัดส่วนอันละเอียดดังที่ว่านี้ได้เลย ดังนั้นถ้ากิเลสตัณหาขึ้นทำงานแถมมีโอกาสอันดีคนผู้นี้ทำบาปนี้แน่ๆความละเอียดลึกซ้อนแฝงซ้ำซ่อนเร้นคัมภีราวภาโสแห่งธรรมมันจะมีเลี้ยววนซ่อนซ้อนหมุนไปโยงมาอยู่มากหลายดังที่ได้อธิบายด้วยภาษาสู่ฟังนี้และทั้งที่ไม่อาจจะอธิบายสู่ฟังได้เพราะมันลึกละเอียดวกวนซ้ำซ้อนเหลื่อมเหลี่ยมกันอยู่ยิ่งกว่านี้ก็ยังมีอีกนักต่อนัก แต่ผู้ปฏิบัติธรรมที่รู้สภาวะแท้จริงเขาจะเข้าใจได้เองเป็นปัญญาญาณอันเกิดในตนเองในแต่ละบุคคลจริงๆตามชั้นตามระดับของสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนที่ลึกวนเหลื่อมเหลี่ยมกันยิ่งยิ่งไปคัมภีราวภาโส ลองยกตัวอย่างดูบ้างก็ได้เช่นนายกเห็นว่าการได้ลาภมามากๆเกินความเป็นอยู่อันพอดีแห่งคนนั้นเป็นบาปเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ แม้จะเป็นลาภอย่างสุจริตก็ตามนายกก็จะไม่พยายามรับลาภนั้นหรือแม้จำเป็นต้องรับมานายกก็จะมีความละอายจะมีความเกรงใจอยู่จะมีหิริอย่างแท้จริงก็จะนำลาภนั้นแจกทำประโยชน์ที่ควรที่สุดหรือทำทานไปเสียเพราะเห็นในบาปในภัยที่ตนหอบลาภสะสมลาภไว้กับตนอย่างนี้คือผู้เห็นในบาปในความชั่วนี้เพียงแค่การสะสมการหวงแหนเอาไว้ก็ยังรู้แจ้งและเห็นว่าเป็นบาป หน้า 317 ส่วนนายขอนั้นยังมีจิตโลภมากกว่านายกอยู่ก็จะไม่เข้าใจเลยว่าการสั่งสมการครอบครองการกักตุนการหวงแหนการยึดเอาลาภแม้จะสุจริตของตนไว้นั้นมันจะเป็นบาปเป็นโทษเป็นภัยหรือเป็นความชั่วกันไปได้อย่างไรเขาก็จะคงยืนยันเก็บลาภนั้นไว้หรือจะหาวิธีสร้างลาภเพิ่มให้แก่ตนมากขึ้นความพอใจในลาภคืออะละหรือสันตุถิจะไม่มีในคนผู้นี้ความมักน้อยในลาภคืออัปปิชะจะไม่มีในคนผู้นี้นายขอจึงจะหวงลาภนั้นอยู่ตามความเป็นจริงซึ่งก็ไม่ผิดเพราะจิตในกอกับในขอมันอริยะกันคนละระดับ มันวางตัววางตนวางสักกายวางอัตตาได้มากน้อยกว่ากันจริงๆมันมีความหวงมากหวงน้อยกว่ากันมีความผูกพันในภาระและชีวิตและสมมุติในโลกมากน้อยกว่ากัน สักกายะและอัตตามันน้อยมันเล็กกว่ากัน เพราะผู้มีธรรมปัญญาย่อมไม่หลงเพิ่มสักกายะ และจะพยายามลดอัตตาตัวเองลงเรื่อยๆจริงๆ มันจึงมีการหลงยึด หลงหอบ หรือหวงแหนผิดกัน ก็เป็นธรรมดาตามความเป็นจริง ไม่มีใครผิด แต่ทว่ามันมีความสูงต่ำกว่ากันแน่ในสภาวะจิตของนายกกับนายขอดังนี้เป็นต้น หรือเช่นนายกรู้ว่าการเสพกามคุณเป็นบาป เป็นโทษ เป็นภัย เป็นความชั่ว ยิ่งเป็นการเสพเมถุนธรรม ร่วมคู่ร่วมรสก็ยิ่งเห็นแจ้งในใจในปัญญาว่าเป็นความชั่ว ความต่ำ เป็นบาปอันผู้ฉลาดพึงเว้นขาดได้แล้ว นายกจึงจะมีความละอายอย่างยิ่ง ถ้าจิตใจของตนยังไปนึกคิดใฝ่ปรุงแต่งในเรื่องเช่นนี้อยู่ นายกก็จะพยายามละความคิดนั้นออกจากจิต ยิ่งถ้าจะมีใครให้เขาไปลงมือกระทำก่อกรรมหรือร่วมคู่เช่นนั้นจริงๆด้วยแล้ว เขาก็ยิ่งจะไม่ขอเกี่ยวข้อง ไม่ยอมคลุกคลี อสังสักขะด้วยจริงๆ เพราะเขารู้แจ้งเข้าใจอย่างแท้ในความต่ำ ความเป็นโทษ เป็นภัย ความเป็นบาปอันแท้จริง แต่นายขอไม่รู้ยังเข้าใจไม่ได้เลย นายขอก็จะหัวเราะเยาะนายกเอาเสียด้วย หาว่านายกโง่ นายกช่างไม่รู้จักของดี ช่างไม่ฉลาดเสพความสุขนั้นให้ตนอย่างนี้ก็เป็นได้และเป็นจริง เนื่องจากจิตของนายกกับนายขอ หน้า 318 มันรู้ภัย รู้บาป หรือมีปัญญาในการแจ้งกุศลธรรมกับอกุศลธรรมกันคนละระดับจริงๆ และนายกกับนายขอนั้น คนหนึ่งยึดโลกี คามะบุคคล ส่วนอีกคนหนึ่งวางโลกี นิโรคทามินีปฏิปทาบุคคล ใครยึดใครวางก็เห็นให้ได้ก็แล้วกัน และความละอาย หิริ ความเกรงกลัว โอตตัปปะต่อบาปต่อกรรม มันคนละระดับจริงๆ ที่สูงละเอียดกว่าเมถุนธรรมขึ้นไป จนถึงเรื่องของกามคุณห้าโดยตรง ก็คือนายกมีจิตละเอียด รู้ได้แม้แต่ถ้าจิตของตนเกิดไปสัมผัสกับรูปกับสีอะไร ความนึกคิดปรุงออกมาว่า ชอบ สวย ว่าชื่นใจในงาม มันยังเป็นรสเป็นชาติในจิตอยู่นายกก็รู้ว่านั่นคือบาป นั่นคือความชั่ว นั่นคือความต่ำของตนที่ยังไม่บริสุทธิ์แท้ มันยังมีการปรุงแต่งอย่างชาวโลกโลก สังขารโลกอยู่ในจิต เรายังเป็นทาสโลกีอยู่หนอนายกจึงจะละอายใจตนเองในบาปอันยังมีที่ตนนั้น ก็จะพยายามไม่ให้ความนึกคิดนี้เกิดในตน หรือจะเป็นรสทางลิ้น ได้ยินทางหู ได้กลิ่นทางจมูก สัมผัสทางกายใดๆก็ตาม ถ้านายกยังรู้สึกตัวได้ว่าในจิตปรุงเป็นสุขเป็นทุกข์ คือชอบก็สุข ไม่ชอบก็ทุกข์อยู่ในขณะใดตราบใด นายกก็รู้ว่าจิตตนยังมีสังขารโลก ยังไม่หยุด ยังไม่ดับ ยังไม่นิ่ง ยังหวั่นไหวไปตามกระแสโลก ยังยึดมั่นยังติดไม่คลายอยู่กับสมมุติโลก ยังเอาชนะโลกไม่ได้ ยังไม่นิโรธ หรือยังไม่วิมุตตินั่นเอง นายกจึงจะละอายตนเองในบาปอันยังมีในตนนี้ ส่วนนายขอจิตยังไม่ละเอียดลึกซึ้งเท่านี้ นายขอก็จะรู้ทันอารมณ์อย่างนี้ไม่ได้ นอกจากรู้ไม่ได้แล้ว ก็ยังเห็นว่าแม้การหลงกับรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ก็ไม่เห็นเป็นบาป หรือเป็นความต่ำความชั่วตรงไหน เขาก็ยังเสพกามคุณห้านั้นอยู่อย่างเอร็ดอร่อย หรือยังไม่กระดากกระเดื่อง ยังจะมีชื่น ชอบ สุข ฉิว ชัง ทุกข์ ชิน ชา อทุกขมสุข ไปตามความรู้สึกปรุงของเขาเองอยู่โดยจริง หน้า 319 กามคุณห้าก็ยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นบาป หรือเป็นความต่ำของนายขอ เขาก็จะเสพ จะเกี่ยวข้อง จะคลุกคลีมัน จะเป็นสวรรค์ จะเป็นนรก สังสักขะอยู่อย่างไม่ยอมวาง และไม่ยอมอายได้ง่ายๆ หรือเขาจะไม่ละอายในกามคุณห้าจริงๆ ก็เป็นความจริงของมนุษย์ หรือสัตว์โลกภูมินี้ระดับนี้ จิตของเขาจึงจะมีชอบ โลภะ ชม กุศล ฉิว โทสะ ชัง อกุศล ชิน โมหะ ชา อัพยากฤต อยู่เป็นปกติเป็นธรรมดาหมุนไปหมุนมาไม่มีวันจบสิ้น เป็นผู้มีการเกิดอยู่ไม่มีหยุดหย่อน ไม่มีการตายลงอย่างสนิทแนบเนียนในสิ่งนี้เรื่องนี้ได้เลย เขาก็ยังเป็นผู้วนอยู่ในโลกแห่งกาม กามภพอยู่อย่างจบไม่ได้ การเกิดการตายเช่นนี้แหละ ที่เรียกว่าสังขารวิมุตติแท้ๆ หรือทุกข์นิโรธจริงๆ ที่นักปฏิบัติธรรมจะต้องเรียนรู้ในกาย ในเวทนา ในจิต ในธรรมให้ได้อย่างชัดแจ้งจริงๆ ให้มีศรัทธาและมีปัญญาให้ได้ ตราบใดที่ผู้ใดยังไม่เข้าใจในสิ่งใดอันใดว่าเป็นบาป เป็นความต่ำ เป็นความชั่ว อกุศล อันควรละ ปหาน อันควรห่างออก นิสรณะ อันควรงดเว้น เวรมณี อันควรทำจิตของตนให้ขาดสายสัมพันธ์ วิมุตติ ขาดชื่น ชม ชอบ ฉิว ชัง ชิน ชา อย่างแท้จริงถึงใจ ผู้นั้นก็ย่อมจะไม่มีความรู้สึกละอายในตน เมื่อเกิดการชื่น ชม ชอบ ฉิว ชัง ชิน ชา กับสภาพธรรมใดๆในตน เขาก็ยังเป็นไปตามฤทธิ์ของโลกีนั้นๆอยู่ ความละอายหรือหิรินั้นจึงเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยปัญญาจริงๆแท้ๆ เช่น หญิงสาวผู้หนึ่งไม่กล้านุ่งกระโปรงสั้นเกินขนาดจริงๆ ทั้งๆที่ทั้งบ้านทั้งเมืองเขานุ่งกันเกร่อ และเธอก็มีความสามารถเพียงพอที่จะซื้อมานุ่งก็ได้ด้วย แต่เธอละอายอย่างแท้จริง แม้เพื่อนสาวๆทั้งหลายจะนิยมชมชอบนุ่งกันเต็มบ้านเต็มเมืองปานใด เธอก็ยอมแต่งกระโปรงยาวๆ หน้า 320 ยอมให้คนเขาว่าเชยดีกว่าดังนี้ นั่นคือหญิงสาวผู้นี้มีหิริโดยแท้จริง โดยรู้ได้ด้วยปัญญาและเหตุผลในตนอย่างแน่ใจว่า การนุ่งห่มที่เปิดมากปิดน้อยอย่างนั้น เป็นความต่ำ เป็นบาป เป็นภัย เป็นโทษ เป็นความชั่ว อกุศลอย่างแท้จริงถึงใจ ส่วนผู้กล้านุ่งสั้นๆตามสมัยนิยมนั้น ก็คือผู้ให้โลกดึงไป ผู้ถูกจูงจมูกไปกับโลก ไม่ได้ยืนอยู่บนสัจธรรมเลย ไม่มีความเป็นผู้ใช้ปัญญาของตนเองให้ถูกต้องตรงธรรมเลย เป็นผู้หัวปักหัวปำอยู่กับรสนิยมโลกโลก อัสสาทะ โลกเขาจะหลอกให้เปิดให้ปิดอย่างไร